นะเอามาที่เรื่องนี้กันบ้างค่ะสำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์นะคะ โดยเฉพาะน้องหมาน้องแมวอย่างเงี้ยเวลาที่เราเลี้ยงเนี่ยก็จะต้องมีเวลาให้อาหารน้องเป็นปกติ
ใช่ ใช่
เพื่อให้น้องแบบว่ามีรูทีนในการกินที่ถูกต้องนะคะแต่ถ้าเราแบบ
อืม ครับ
ยุ่งอ่ะเรียกว่ายุ่งกับซีรีส์
ทำงานอะแหม ก็จะบอกว่าเออเรายุ่งๆนี่คือเราทำงานยุ่งกับการดูซีรีส์
ยุ่งกับ มันยากกว่านะพี่การที่เราจะตัดใจว่าตอนต่อไปเราจะไม่ดูแล้วอย่างเงี้ย
เอาแต่เวลา ไม่แต่
แล้วมันไคลแม็กซ์อ่ะมันยาก
ก็น้องเขาก็ต้องกินเป็นเวลาเช่น10 โมง5 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ปัญหาของการดูซีรีส์คือเรามักจะลืมเวลาไงเพราะมันเพลินมากไงเราดูไปเรื่อยๆมันพลาดไปแล้วทีเนี้ยของคนนี้เขาพลาดไปแล้วเขาดูซีรีส์เพลินไปหน่อยเลยลืมให้อาหารน้องหมาที่บ้าน
ตั้งนาฬิกาปลุกสิ อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อแล้วน้องหมาก็คงแบบโอเคแหละเข้าใจได้
อยากรู้ว่าน้องหมาจะเป็นยังไงใช่ไหมเอาไปดูคลิปนี้ค่ะ
เออ ฮะ
นี่ดูซีรีส์เพลินลืมให้อาหาร
โอ้ตาย
แล้วน้องชื่อน้องสวยนะคะบอกตรงนี้ พอเชิดสุดอะไรสุด
โอ้ น้องสวย
น้องสวยบอกว่าไม่พอใจนะ เจ้าของเนี่ยได้โพสต์คลิปนี้ใน TikTok นะคะได้เห็นว่า
โอ้
น้องสวยงอนขั้นสุดเลยเพราะว่าเจ้าของดูซีรีส์เพลินแล้วลืมให้ ข้าวเย็นให้มาให้อีกทีหนึ่งตอน
เออ
5 ทุ่ม 45 สุดท้ายน้องงอนเชิดหน้าแบบนี้ไปเลยค่ะ
โถตลกอ่ะ ที่มาของคำว่าเชิดใส่เนาะ เชิดจริงจังมากอ่ะดูดิ
เอาจริงๆนี่เชิดชนะพี่กิ๊กสุวัจนีนะ
เออจริง
ให้รู้ว่าไม่พอใจนะนุช
เออโกรธนะนุชอย่าทำอีกนะนุช
เนี่ย เอ็นดูน้อง
นะฮะ